คุณผู้ชมครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นการซ่อมเขาวัวของคุณโอภาสสุขเกษมนะครับ คุณโอภาสสุขเกษมครับเป็นช่างซ่อมเขาวัวฝีมือชั้นหนึ่งของเมืองไทยทีเดียวครับขณะนี้ได้เปิดสาขาขึ้นมาอีกหนึ่งสาขาครับที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ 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 เจ็ด แปด ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ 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 เจ็ด แปด ครับ นอกจากนั้นครับสาขาที่ทุ่งสงกับคุณเอกสุกเกษมเขาศูนย์เจ็ดห้าสี่สองสามเก้าหนึ่งหนึ่งครับ วัวดังในอดีตมากมายไม่ว่าจะเป็นแดงยอดซิ่ง ครับก้องซอจอเยือนก็คงจะรู้จักกันดีฝีมือของคุณโอภาสสุกเกษมครับ แล้วก็วัวดังปัจจุบันนะครับโนดลังข้าวของทนายโยแห่งเมืองพัทลุงครับตัวนี้ก็ การแต่งเข้าของคุณโอภาสสุกเกษมนะครับ แล้วก็ยังมีวัวเอินลานอีกหลายๆตัวกับไม่ว่าโนดผ่านทอนกับหลังซาดสารพัดผิด ครับก็เป็นฝีมือของคุณโอภาสนะครับแดงเข้าพระวิหารครับก็เป็นฝีมือของคุณโอภาสเช่นกันครับ และข้าวใจเด็ดของนายวัวประดับแห่งถุงครึ่งนั่งจังหวัดพัทลุงครับ